สวัสดีค่ะ โอเค โอเค สวัสดีทุกท่านนะคะ อยู่กับฟ้านะคะ วันนี้นะคะ ฟ้าจะมาเปิดของขวัญวันคริสต์มาสกันนั่นเอง เย้ คือตอนแรกเนี่ยฟ้าเปิดไปแล้วละครั้งแรกนะ แต่ว่ามันเกิดพลาดขึ้นมา ก็เลยต้องมาอัดใหม่ในตอน 3 ทุ่มนะคะ คือตอนแรกอัดประมาณ 10 โมงกว่า 10 โมงเช้า อันนี้ต้องมาอัด 3 ทุ่ม เพราะว่าฟ้าก็ไปที่ทำงานกับพ่อมาอีก แล้วของที่ฟ้าได้ก็มาจากที่ทำงานพ่ออีกนะ คือแบบของเยอะและใหญ่มาก แป๊บนะ ขอเก็บของก่อนนะ ขอเก็บของก่อนนะ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงนะ คือแกะได้สักพักแล้วก็คือฟ้าจะแบ่งแยกเป็น part ใช่ไหม part แรก ฟ้าเปิดไปแล้วก็เลยรู้ของ part แรก แต่ part 2 part 3เนี่ยยังไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวรอฟ้าเก็บของแป๊บนึงนะ โอเคค่ะ ฟ้าเก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวขอโชว์ fan art แป๊บ เฮ้ย อันนี้เขินอะ เป็น fan art พี่กิบบุริกับคุณครูแล้วก็พี่รันเปียวนะ พี่กิบบุริน่าจะแบบเอียงๆ ก็คือแบบจะเอียงหัว ชิดกับคุณครูแล้วก็มีพี่รันเปียวเป็นลูกน้อยอยู่ด้านล่างนะ น่ารัก ใช้สีเคมีแล้วมันก็เลยแบบว่า เดี๋ยวเราจะส่ง fan art อันนี้ไปนะ ถ้าสวยช่วยเม้นต์กันด้วยนะ ใต้คลิปด้วย ฟ้าว่ามันไม่สวยตรงผมคุณครูอะ พี่ครูมันจะแบบ แต่ก็ไม่สวยแหละ มือใหม่ไง ไม่ใช่มือใหม่หรอก เราไม่เก่งอะ มืออาชีพเขาก็จะแบบทำสวยใช่ไหม แต่เราไม่ใช่มืออาชีพไง เราก็จะแบบแค่นี้พอ น่ารักจริงๆ ใช้สีของ Master Art นะคะ นี่ Master Art ตา โอเค มี 24 สีนะ สีแต่ละสีคือสวยมาก สวยทุกสีเลย ฟ้าชอบทุกสีเลย แต่ว่าติดใจตรงสีนี้ มันทะลัก ฟ้าก็เลยไม่ค่อยได้ใช้สีนี้เท่าไหร่ เฮ้ย แต่ก็ชอบนะ มันสวยดีอะ จะใช้เป็นบางครั้ง เฉพาะที่มันต้องใช้จริงๆ ถ้าไม่ใช้ก็คือไม่ใช้ โอเค อันนี้น่าจะตัดเป็นสาม part เหมือนเดิมนะ part แรกอะ ไอ part แรกฟ้ารีวิวอันนี้ ในนี้ ของในนี้นะ แต่ part 2 part 3มันจะเป็นของในเรือ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเค ค่ะ ก็มาดูของชิ้นแรกกันนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดพร้อมๆกัน คือตอนแรกมันไม่เปิดพร้อมกันแล้วแหละ เพราะว่าคลิปแรกมันพลาดใช่ไหม เขาแพ็คน่ารักเลย บอกเลยนะว่าเขาแพ็คน่ารัก ดูสิ จากน้องฟางนะ ดูสิน่ารักมากเลยอ่ะ เขาจะแบบคล้ายๆแพ็คขายอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆแพ็คสกุชี่แบบ แล้วก็บีบ อะไรประมาณนี้ปะ น่ารัก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> น่ารักมากเลย มีคำว่า love ด้านบนนะ น้องเขาเอามาให้ตอนที่ฟ้าไปนู่นนั่นแหละ น่ารัก น่ารักอะยังไงก็น่ารักอะดูยังไงก็น่ารักอยู่ดีอะ น่ารักเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น อันนี้ แพ็คมาเหมือนกันเลย เนี่ยมันคือแบบ คือมันน่ารักอะมันแบบแพ็คแบบ นี่มันแบบมีคำว่า love ติดหัวใจกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคือแบบมันน่ารักมาก กระแดะเกิน ต่อไปก็จะเป็น อ่ะ อันนี้ก็แพ็คน่ารักเหมือนเดิมอ่ะ อันนี้ก็จะเป็น love ข้างบนนะ เดี๋ยวทำไม love ไปอยู่ด้านบนนะลูก โอเค ก็จะเป็นแบบพวกของด้านในนะ เฮ้ย เฮ้ย เห็นแสงว่ะ มีแสง อ๋อ เป็นลูกกลมๆ แล้วจะเป็นแสงแบบ ดิ้ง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  โอเค เราจะมาดู อันนี้กันก่อนเลย แกะเรียบร้อย คือ ติด โอเค เป็นสลามที่ฟ้าเล่นแล้วรู้สึกมีความสุข ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะ เป็นสลามที่เล่นแล้วรู้สึกมีความสุขมากอะ น่ารักมากเลยดูสิ เอ้ยติดมือ ก็นี่นะ น่ารักดี เดี๋ยวไปดูกันชิ้นที่สอง ชิ้นที่สอง ปึ๊บชุบ ปึ๊บชุบ นี่ ออกแล้ว ก็จะเป็น กิฟต์ อันเล็กนะคะ สีม่วง งำงำ ฟ้าก็ชอบมาหนีบผมเหมือนกันนะ บางครั้งฟ้าก็จะ มัดแบบนี้ แบบนี้แล้วก็อย่างเงี้ย บางครั้งนะ เป็นแบบผมที่ลั่นเปียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้ยางด้วย ก็แค่มัดด้านหลัง ก็อย่างนี้น่ารัก บางครั้งก็แบบ มัด สมมติกลับมาจากบ้าน กลับมาจากโรงเรียนใช่ไหม มัดผมเปียอยู่ก็ เอาขึ้นมาแล้วก็เสยขึ้น แค่เนี้ยง่ายๆ น่ารัก ถ้าถอดผมก็น่าจะได้อยู่ ลองก่อน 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 คิดว่าฟ้าผมสั้น คิดว่าฟ้าผมสั้นสวยไหม แบบเนี้ย ถ้าสวยไม่สวยช่วยบอกกันด้วยนะ เม้นด้วย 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 ฟ้าว่าตัวเองไม่สวยอะ ไม่เอา มัดผมแล้วมัดดีกว่า ขออนุญาตใช้อันนี้มัดนะ มันจะเสียเวลาเพราะตรงนี้นี่แหละ เราจะรีบทำ วันนี้เราจะทำผมทรงพี่รันเปียว พี่โซลันนะ โอเค เดี๋ยวผมหลุด เฮ้ย แป๊บ โอเค เรียบร้อย ต่อไปนะคะก็จะเป็น กิ๊บแบบอันใหญ่นะคะ จะเป็นลายดอกด้วยนะ ดอกไม้ ดอกไม้น่ารักน่ารัก ต่อไปนะคะก็จะเป็น หอไอเฟลค่ะ หอไอเฟล หรือฟิล ไม่รู้ว่าฟ้าได้ยินคนอื่นก็บอกหอไอเฟล หอไอเฟล สักอย่างนี่แหละ หอไอเฟลเนาะ ส่วนใหญ่ก็ได้ยินหอไอเฟลแหละ น่ารัก ตั้งไว้เอาไว้ตั้งโชว์บนโต๊ะ อย่างสวยแบบ อย่างสวยอะ อย่างนี้ อย่างนี้ อะ ดิ้งดิ้งดิ้ง อุ้ย เดี๋ยวฟ้าเก็บคืนก่อน จะเก็บคืนเก็บคืน เอื้อ จะไปบังน้องเขาสิ ทุก part ฟ้าอาจจะทำผมทรงนี้นะ น่ารัก ทำผมทรงรันเปียวพี่รันเปียว ต่อไปนะคะก็จะเป็นถุงเล็กๆน่ารักน่ารัก ฟ้ารู้แล้วว่ามันคืออะไรเพราะ part แรกฟ้าเป็นคนเปิดนี่แหละ ทาดาก็จะเป็นนี่เลยเป็นแบบว่า อะไรสักอย่างอะ งาน handmade ปะ handmade น่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ในกระเป๋านี้ใส่พวกของเล็กๆน้อยๆได้นะเช่นโฟมอะไรเงี้ยแต่เอาออกไม่ได้ <laughs> น่ารักเป็นพวงกุญแจนะ เอาไว้ห้อยโทรศัพท์ได้ จะลองห้อยไหม เดี๋ยวค่อยห้อยแล้วกันเนาะ เก็บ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  โอเค ต่อไปชิ้นที่สามชิ้นที่สาม แกะกันเลย เมื่อกี้ตอนที่เราเขย่ามันมีแสงวุบวับวุบวับด้วยนะ แล้วก็อยู่คนเดียวด้วย แต่ว่า ก็กลัวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ชิงออกมาแล้ว นี่นะคะ เปิดออกมาชวบก็จะเป็น เป็ดน้อย เห็นเส้นด้วยอ่ะ เห็นปะ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นหรอก ต่อไปนะคะก็จะเป็นกิ๊บน่ารัก เฮ้ยนี่มันพี่กิฟนี่ ส่งมาให้ทำไมเนี่ยทำไมไม่ส่งให้พี่กิฟอ่ะ เนี่ยพี่กิฟ พี่กิฟเนี่ยพี่กิฟ โคตรพี่กิฟเลยอ่ะ นี่นะมาติดหัว เฮ้ยมันเป็นแบบมัดขอดฟ้าได้เลยอะพอมัดขอดฟ้าจะมี กิฟสองอันนะติดผม แต่กิฟสองอันนี้นะคะจะเป็นสีชมพูไม่ใช่รูปไม่ใช่รูปอะไรเลยนะจะเป็นแบบ ติดแบบนี้เลยจะเป็นเส้นแบบนี้ ก็จะเป็น คิตตี้น่ารัก มีติดหัวใจตรงตูดด้วย ต่อไปนี่ไง ที่บอกว่ามันเป็นแสงอะ เนี่ย แสบตากันไป โอเค ก็ชิ้นที่สามมาแล้ว ชิ้นที่สาม part ที่หนึ่งจบไปแล้ว แต่ความจริงอ่ะไอชิ้นที่สามอ่ะฟ้าย้ายไป part ที่สองนะ แต่นี้เอามา น่าจะลดเหลืออยู่แค่สอง part มั้ง ใส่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 ดีๆ ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ เอ้าใส่ดีๆ ใส่ดีๆสิ นี่เรียบร้อย น่ารัก กุ้งกิ้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านกันไปในสามชิ้นแรกแล้วนะ ซึ่งขอบอกให้น้องฟางได้รู้เลยนะ ถ้าน้องฟางดูอยู่ มันสวยมาก เหมือนแพ็คได้ดีมากเลยลูก สามชิ้นนี้นะ ถามว่าชอบชิ้นไหนที่สุด ชิ้นนี้ค่ะ สลามน้อย น่ารักที่สุด ชอบมาก เดี๋ยวเจอกัน part ที่สองนะคะ